การซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้งนะครับทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้ว่ายังไงมันก็มีการซื้อเสียงกันมาอย่างยาวนานอยู่แล้วแต่การที่จะหาข้อมูลหรือหลักฐานอะไรเนี่ยมันยากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็หนึ่งเรื่องของ การถ่ายคลิปถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยมันยากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจากหลักฐานที่มาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่าจับได้หรืออะไรได้แต่อย่างที่บอกว่านะครับปี 2566 ก็คือเนี่ยตอนที่กำลังเลือกตั้งกันอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นยุคของโลกโซเชียลนะครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับหลักฐานซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้นะครับคนที่ออกมานะครับต่อต้านเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาดำเนินการกับเรื่องนี้แล้วก็มีคนที่ส่งข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งหรือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยนะครับ อย่างมากที่สุดก็คือคุณชูวิทย์เองนะครับต้องบอกว่าคุณชูวิทย์เองนะครับได้มีการนะครับให้คนที่ส่งข้อมูลเข้ามาโดยตั้งเป็นศูนย์เลยครับว่าเป็นศูนย์เลยว่าให้ทุกคนนะครับส่งข้อมูลให้มาซึ่งแน่นอนครับก็มีการส่งข้อมูลมาให้กับคุณชูวิทย์อย่างเยอะแยะมากมายและที่สำคัญสิ่งหนึ่งประเด็นที่เราอยากจะให้ชี้ก็คือว่า ทำไมนะครับคนเหล่านี้กลับไม่ส่งนะครับคลิปเหล่านี้ไปให้เจ้าหน้าที่รัฐแต่ส่งไปให้กับคุณชูวิทย์เพราะว่าคุณชูวิทย์นะครับเปิดคลิปแฉซื้อเสียงในกทมโทรสุ่มรับตรงๆข้องใจกทมทำอะไรอยู่นะครับชูวิทย์เปิดคลิปแฉจะซื้อเสียงในกรุงเทพโทรสุ่มหลายสายยอมรับได้เงินจริงข้องใจถามกกต.มัวทำอะไรอยู่ลุยแจ้งฟาร์มเองอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่คุณชูวิทย์นะครับลองสุ่มโทรนะครับและก็ลองไปฟังดูกันเอาเองแล้วกันอันนี้ครับ
อันนี้เขตดินแดงนี่ต้องถือว่าโมฆะยกเลิก
อันนี้คือทั้งเขตดินแดง
ทั้งเขตดินแดงเลยครับ
ฮัลโหล
คุณเมธี
ฮัลโหล
คุณเมธีใช่ไหมครับ
ครับจากไหนครับ
จากพรรคครับเขานำเงินไปจ่ายให้500ได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะครบถ้วนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
คุณสุวรรณันท์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณสุวรรณันท์ได้รับเงินหรือยังครับ
รับแล้วค่ะ
รับไปเท่าไหร่ครับ
500ค่ะ
ทราบนะครับว่าตากาเบอร์ไหน ฮัลโหลคุณณัฐพลหรือเปล่าครับ
ครับ
คุณณัฐพลได้รับเงินหรือยังครับ
เงิน700ครับ
เงินที่พรรคเอาไปให้ครับ
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
1,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วทราบไหมเบอร์ไปกาหรือยังครับ
กาแล้วครับ
เบอร์อะไรครับ
ครับ
คุณณัฐพลกาเบอร์นะครับ
ใช่ครับ
ฮัลโหลคุณวันชัยหรือเปล่าครับ
ครับผม
คุณวันชัยได้เงินหรือยังที่พรรคโทรมา
อ๋อ ได้แล้วครับ
เพราะว่ากลัวหัวคะแนนเขาเบี้ยว
อ๋อได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
คุณวันชัยได้ไปเท่าไหร่
ก็ห้า
500นะ
ครับผม
นี่แล้วไปกากเบอร์อะไร โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
นะฮะ ครับขอบคุณมากครับผม
คุณธนิสรครับ
ครับผม
คุณธนิสรได้รับเงินแล้วนะ
ครับ
ได้เท่าไหร่
1,000ครับ
ไปลงเบอร์อะไร ถูกนะครับ
ครับ
ไปเลือกตั้งหน่วยไหนครับ
ตรงซอย33อะครับเป็นโรงเรียนเนอร์เซอรี่ครับ
อ๋อเนสซอรี่นะ
ครับ
ดินแดงครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
นี่แหละครับคือคลิปที่คุณชูวิทย์นะครับลองโทรสุ่มนะครับหาคนที่อยู่นะครับแล้วก็ปลายสายก็ได้ยินอย่างชัดเจนนะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ2566นะครับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์แฉนะครับโพสต์คลิปแฉเนี่ยการซื้อเสียงในพื้นที่กทมฟาร์มว่าเขตดินแดงซื้อเสียง ผมได้รับรายงานนะครับทั้งชื่อเบอร์โทรชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับของชาวบ้านเขตดินแดงที่หัวคะแนนนำเงินไปจ่ายซื้อเสียงเรียบร้อยแล้วมีประชาชนผู้หวังดีเนี่ยส่งให้นะครับทดลองสุ่มโทรว่าได้รับเงินกันจริงหรือไม่ผลปรากฏเสียงต่อหน้าสื่อมวลชนว่ารับเงินแล้วนะครับ500 ถึง 1,000 บาทมี2พรรคใหญ่จ่ายกันอยู่ชาวบ้านตอบยืนยันตามคลิปเสียงในกลางกรุงเทพยังจ่ายกันจะแบบนี้ในชนบทต่างจังหวัดจะเหลืออะไรกกต.ทำอะไรอยู่นะครับคงพูดติดอ่างเหมือนเดิมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมได้นำเรื่องนี้แจ้งฟาร์มกับตำรวจเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นหนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่คุณชูวิทย์นะครับได้ออกมานะครับแฉกกต.ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวเราไปฟังอีกรอบครับนี่ครับ
อันนี้เขตดินแดงนี่ต้องถือว่าโมฆะยกเลิก
อืมอันนี้คือทั้งเขตดินแดง
ทั้งเขตดินแดงเลยครับ
อืม
ฮัลโหล
คุณเมธี
ฮัลโหล
ใช่ไหมครับ
ครับจากไหนครับ
จากพรรคครับเขานำเงินไปจ่ายให้500ได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะครบถ้วนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
คุณสุวรรณันท์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณสุวรรณันท์ได้รับเงินหรือยังครับ
รับแล้วค่ะ
รับไปเท่าไหร่ครับ
500ค่ะ
ทราบนะครับว่าตากาเบอร์ไหน ฮัลโหลคุณณัฐพลหรือเปล่าครับ
ครับ
คุณณัฐพลได้รับเงินหรือยังครับ
เงิน700ครับ
เงินที่พรรคเอาไปให้ครับ
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
1,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่
เอาครับ
แล้วทราบไหมเบอร์ไปกาหรือยังครับ
เออการแล้วครับ
เบอร์อะไรครับ
ครับ
คุณณัฐพลกาเบอร์นะครับ
ใช่ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณวันชัยหรือเปล่าครับ
ฮัลโหลครับ ครับผม
คุณวันชัยได้เงินหรือยังที่พรรคโทรมา
อ๋อ ได้แล้วครับ
เพราะว่ากลัวหัวคะแนนเขาเบี้ยว
อ๋อได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
คุณวันชัยได้ไปเท่าไหร่
ก็ห้า
500นะ
ครับผม
นี่แล้วไปกาเบอร์อะไร โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
นะ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
คุณธนิสรครับ
ครับผม
คุณธนิสรได้รับเงินแล้วนะ
ครับ
ได้เท่าไหร่
1,000ครับ
ไปลงเบอร์อะไร ถูกนะครับ
ครับ
ไปเลือกตั้งหน่วยไหนครับ
ตรงซอย33อะครับเป็นโรงเรียนเนอร์เซอรี่ครับ
อ๋อเรียนเนสซอรี่นะ
ครับ
ดินแดงครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
นี่แหละครับเป็นไงครับคลิปเสียงที่มันฟังดูแล้วชัดเจนอย่างมากๆกับมีการซื้อเสียงแบบนี้ที่สำคัญนะครับประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับและทุกคนลองมองดูนะครับว่าวันนี้คุณชูวิทย์นะครับเปิดนะครับศูนย์เนี่ยเพื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วมีคนเนี่ยนะครับส่งข้อมูลมาให้คุณชูวิทย์เยอะอย่างมากมายมหาศาลเลยที่คุณ หลักฐานที่คุณชูวิทย์มีแต่นะครับทางกกต.เองก็บอกว่าเปิดนะครับเปิดรับข้อมูลข่าวสารนะครับมีเงินนะครับให้รางวัลให้เนี่ยสูงสุดถึง1ล้านบาทด้วยแต่ทำไมประชาชนถึงไม่ส่งไปให้กกต.ถึงไม่ส่งไปให้หน่วยงานรัฐแต่กลับส่งมาให้คุณชูวิทย์นี่มันสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนไม่เชื่อการทำงานของกกต.ไม่เชื่อการทำงานของหน่วยงานรัฐอย่างชัดเจนแล้วก็ให้เราได้เห็นนะครับภาพแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้นะครับกกต.จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้เพราะการซื้อสิทธิ์หาเสียงมันเป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายแต่ที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่กกต.จะไม่มีหลักฐานหรือจะไม่สามารถเอาผิดอะไรได้ปล่อยให้มีการซื้อสิทธิ์หาเสียงแต่นี่คือหลักฐานที่คุณชูวิทย์เอาออกมาแฉเป็นคลิป อย่างชัดเจนเสียงพูดอย่างชัดเจนอย่างตอบโต้กันชัดเจนแต่ก็อย่างที่บอกว่าคลิปเนี่ยที่เอาออกมาบางคำเราต้องดูดเสียงออกไปก่อนเพราะว่ามันมีกฎหมายควบคุมและกฎหมายคุ้มครองอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณชูวิทย์เอาหลักฐานทั้งหมดนี้นะครับไปแจ้งดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับก็ต้องดูว่าวันนี้กกต.จะออกมาเป็นยังไงซึ่งวันนี้อย่างตามที่เราทราบอยู่ว่าขณะนี้กำลังทุกคนประชาชนกำลังไปลงสิทธิ์นะครับลงคะแนนเลือกตั้งกันอยู่แต่ก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแบบนี้ซึ่งสรุปแล้วนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือเปล่าหรือจะมีใครโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าหรือใครจะได้เข้าไปเป็นรัฐบาลก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ บ้านเมืองก็ต้องเดินหน้าไปแต่คนที่ทำผิดก็สมควรจะเอาผิดให้ได้และเอาผิดอย่างจริงจังอันนี้คือกกต.แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่านะครับประชาชนไม่เชื่อหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐหรือองค์กรอิสระใดๆอย่างกับที่เราเห็นว่าวันนี้นะครับประชาชนไม่เชื่อมั่นกกต.เพราะถ้าเชื่อมั่นก็คงส่งหลักฐานนี้ไปให้กกต.เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้กลับส่งหลักฐานนี้มาให้คุณชูวิทย์นั่นมันแสดงให้เห็นว่าคุณชูวิทย์นะครับน่าเชื่อถือฝากกกต.อย่างมากมายนักอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ